สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวซะงั้น สื่อเขมรตีข่าว ประชาชนแห่ชมสนามบินแห่งใหม่ ทำรถติดยาวเหยียด รายละเอียดในคลิปก่อนที่จะเข้าไปรับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ nai phon ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม ประชาชนทั้งในและนอกกรุงพนมเปญยังคงไหลพากันมาเที่ยวชมสนามบินนานาชาติเตโช กันเป็นจำนวนมาก รถยนต์ในรถจักรยานยนต์ต่อแถวยาวเหยียด การจราจรติดขัดตามแยกต่างๆ ขณะเดียวกันก็ก่อบรรยากาศแห่งความอยากรู้อยากเห็น และสนุกสนาน ตามรายงานของแคมโบเดียเนส สื่อมวลชนกัมพูชาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ รายงานของแคมโบเดียเนส ระบุว่าการเดินทางมาเที่ยวชมสนามบินยังประจวบเหมาะกับช่วงเวลาของการเตรียมการเฉลิมฉลองเทศกาลประชุมแบน ซึ่งเป็นวันหยุดแห่งชาติในกัมพูชา โดยครอบครัวผู้คนตามเมืองต่างๆ จะใช้โอกาสนี้เดินทางกลับไปเยี่ยมญาติๆตามบ้านเกิดเมืองนอน แคมโบเดียเนสรายงานว่า ในช่วงหลายวันที่ผ่านมา นับตั้งแต่มีการเปิดใช้งานท่าอากาศยานนานาชาติเตโช หนึ่งในโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ยุคสมัยของกัมพูชา เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันได้ดึงดูดผู้มาเยือนทุกเพศทุกวัย กลายเป็นเทรนด์ฮิตบนสื่อสังคมออนไลน์ และความปรารถนาที่จะขึ้นเครื่องบิน รัฐบาลกัมพูชาเผยว่า สนามบินแห่งใหม่ มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ หรือราว สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท จะสามารถรองรับผู้โดยสารราวๆ สิบสามถึงสิบห้า ล้านคนต่อปี และสินค้า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตัน ขณะเดียวกันคาดหมายว่าจะเพิ่มขีดความสามารถรองรับผู้โดยสารได้แต่ระดับ สามสิบ ล้านคน ภายในปี สองพันสามสิบ และ ห้าสิบ ล้านคนภายในปี สองพันห้าสิบ อดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานวุฒิสภา ยกย่องสนามบินแห่งใหม่บน เฟซบุ๊ก สไตล์เขานะ ต้อง โพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะครับฮุนเซน ว่าเป็นประตูสู่โลกใบใหม่ของกัมพูชา เขาบอกว่า มันจะมาแทนที่ท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญและกลายเป็นศูนย์กลางการบินกลางสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศในอนาคต อย่างไรก็ตาม ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ได้ปรากฏภาพชาวบ้านปูเสื่อนั่งในอาคารผู้โดยสาร ร่วมฉลองท่าอากาศยานแห่งใหม่ มันโหมกระพือประเด็น ถกเถียงอย่างกว้างขวางว่าพฤติกรรมเช่นนี้มีความเหมาะสมหรือไม่ ท่ามกลางความกังวลว่า มันจะถูกคนไทยประเทศเพื่อนบ้านที่มีความขัดแย้งกันหยิบยกมาเย้ยหยันถากถางอ้าวว่าไปนู่นนะครับ ไทยไม่เคยไปถากไปถางหรอก ถ้าคุณไม่ทำข่าว <laughs> เหม็นถ้าคุณทำข่าวออกมา ไม่ได้ถากถางแต่มันเป็นข่าวอย่างเงี้ย ก็มาเล่าสู่กันฟัง นะ ประเทศไทยอ่ะเขาไม่เห่อขนาดนั้นหรอกสนามบินสุวรรณภูมิเสร็จ ผมเองก็ยังไม่เคยไป ปูเสื่อแห่แหนดูสนามบินนะ ไปเหมือนกัน แต่ไป ในฐานะ นักท่องเที่ยวก็เคยไป ไปในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ก็คือไปถ่ายบรรยากาศนักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวประเทศไทย ว่ามีมากน้อยขนาดไหนไม่ได้ไปเฉลิมฉลองตั้งแต่เขาสร้างเสร็จนะ ไม่อย่างนั้นนะครับผมและหลายๆที่ที่ประเทศไทย คนไทยก็เห่อของใหม่ไหมเห่อแต่ว่าไม่ถึงขนาดที่เอาเสื่อไปปู นะไปดูบรรยากาศเฉลิมฉลองขนาดนั้นนะครับ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขมรนะนะ คนไทยไม่ไปเย้ยไม่ไปถากไปถางหรอกแต่มันเป็นข่าวไปแล้ว ก็ตามนี้แหละ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ คอมเมนต์มาพูดคุย แสดงความคิดเห็นกับ nai phon นะครับ ขอบคุณทุกการรับชม จะพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัส